เดี๋ยวกูเล็กก่อนละกูเล็กละ เล็กดีกว่า เออ ถ่ายเลยถ่ายถ่ายเนี่ยไม่ต้องซูมไม่ต้องอะไรนะถ่ายไปเลย เออ เดี๋ยวไปลงยูทูบ
จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เออเออนั่นแหละแบบนั้นเลย
ครบวงรอบแล้ว
เพื่อนตาย
ทั้งปีอ่ะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวขึ้นเหนือแล้ว
ปีละครั้งก็
มันอยู่ที่เดียวกัน ไอเจเป็นรองไอ้โพดเป็นประธานก็จบแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ยมึงคุยถึงปีห้ามึงคุยถึงปีห้าเจ็ดแล้วเนี่ย
กูจะอยู่ไอ้ร้องบอกเจบีไอเจบีไอพูดอะไร
เฮ้ยไม่ได้เราพูดดิ
ไอเทนเป็นรองก็ได้แต่ว่า
ไม่ไอเทน
ไอเทนไอเทนประสานงาน
มันก็เป็นอาหารไง มันก็เป็นอาหาร
ประธานก็ไอ้โพดอ่ะ
อันนี้พอ เชื่อกูดิ
เป็นยาตียาตีมันติดก่อนปีนึงอีก
ตอนนี้ไม่
ตาเอ
จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา
พักผ่อน จบเรื่องละ
ถ้าไม่มีไว้ เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงอย่างเดียวตรงไป
เรื่องเดิม
แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเข้าบรมราชชนนีก็วิ่ง ไปอีกเส้น
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
ก็ไปขึ้นสะพานกรุงธนสะพานตังทีไปทางนู้นตรง
เฮ้ยนอนกระทุ่มแบน
เข้ากรุงเทพไปเลย
ขอขออนุญาตนะครับ
นอนกระทุ่มแบน
ประธานประธานประธานคนใหม่ได้แล้วนะครับ
ลังนึงแล้วอ่ะ
ร้อยโทวิโพธครับร้อยโทวิโพธ ร้อยโทสมโพธร้อยโทสมโพธ
โอ้ยังไม่ได้ตามเสียงเลย
ร้อยโทสมโพธพอดีมีมติเป็นเอกฉันท์นะว่า
เอ้า
ปีปีหน้าเนี่ยครับ ปีห้าหก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ยอมแล้ว ประธานเป็นร้อยโท ร้อยโทสมโพนะครับแล้วก็รองเป็นรองเกตนะครับ
ถึงเรื่องราว
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
มันไม่ต้อง
พบครั้งแรกตัวฉันแอบจ้องมองเธอ สวยจริงว่า
และอย่างมัน
จากลมดี
เสียค่าใช้จ่าย
ไม่บอกเธอไม่รู้แน่ มึงร้องกันต่อเนื่อง
จะมาพ่อมัน พ่อมันอยากให้เอา
ก็แค่ผู้ชายอยู่โลกยังโซ่
นะ อ่ะเรียบร้อย ว่าไงหมดแล้ว ยังไม่หมดเลยมึงหมดเหรอไม่ถ่ายครบหมดแล้ว ถ่ายเหรอ ถ่ายไปเรื่อยๆได้ไหม เมื่อยมือ เฮ้ย stop ก็ได้ stop บ้างก็ได้เนี่ย
ตรงไหนวะ
ตอนไอ้ปุ่มปุ่มตรงมือตรงมือมันจะมีมีเนี่ยที่สวมมือ นิ้วโป้งไง stop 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 สีแดงจะหาย